นักศึกษาแพทย์ม.ดังโกงข้อสอบผ่านไลน์กลุ่มส่งคำตอบกันว่อนชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สนั่นนี่หรืออนาคตของคนไข้ข่าวเด่นข่าวเด็ดจะพาเพื่อนๆไปที่เพจ Facebook อีซอขยี้ข่าว3นะคะซึ่งมีการแชร์แชทไลน์กลุ่มหนึ่งค่ะระบุว่าเป็นของนักศึกษาแพทย์แอบโกงข้อสอบด้วยการนำมือถือเข้าห้องสอบและก็มีไลน์กลุ่มถามตอบระหว่างที่ทำข้อสอบกับหมอที่เป็นแฟนของนักศึกษาแพทย์แต่การกระทำนี้จะไม่ง่ายเลยค่ะถ้าไม่มีการยื่นข้อเสนอให้คนคุมสอบที่คณะช่วยปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นเรื่องนี้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่คณะแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่งค่ะเมื่อดูในแชทจะมีข้อความที่เขียนบอกตัวเลขเป็นข้อๆซึ่งเป็นการเฉลยคำตอบมาจากผู้ช่วยเหลือบางครั้งก็มาเป็นศัพท์เทคนิคเฉพาะบางครั้งก็มาเป็นการปรึกษากันเองก็มีด้วยนะคะชาวเน็ตที่เห็นแชทต่างตกใจมากค่ะไม่คิดว่าหมอจะมีการโกงข้อสอบผ่านไลน์กลุ่มแบบนี้แล้วอนาคตคนไข้ก็ต้องอยู่ในมือของคนเหล่านี้สามารถฝากอนาคตฝากชีวิตต่อไปได้ไหมไม่ตั้งใจเรียนข้อสอบยังโกงว่าแล้วเชียวเรียนมาแบบนี้นี่เองลายมือหมอแต่ละคนถึงเหมือนไก่เคียคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าแล้วชีวิตคนจะฝากไว้กับหมอแบบนี้ได้หรอคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าโอ๊ยแบบนี้ก็ได้หรอทุกวันนี้การศึกษาบ้านเรามันก็แย่พอแล้วจะหาคุณภาพจากตรงไหนคนที่ตั้งใจก็ไม่มีหนทางคนมีเงินมีเส้นสายก็โกงอีกหน่อยเราจะรับรักษาจากหมอที่ไร้สมองใช่ไหมคะคอมเมนต์ถัดมานะคะบอกว่าคุณพระช่วยนี่อนาที่จะมารักษาคนคนไข้ต้องฝากชีวิตกับคนพวกนี้จริงๆเหรอเนี่ย ขอขอบคุณข้อมูลจาก kapook ขอบคุณค่ะ